ไร่นาสวนผสมนะครับ มีข้าวมีมัน ข้าวสวยงามมาก ข้าวเหนียวครับนี่ บ้านข้าวเหนียวไว้อยู่ไฮ่ นี่ก็มันหลายยี่ห้อครับ พวงเพชรอีเหลียงน้อยเพิ่นว่า นี่ก็ผักกีนูนผักสาบครับผม งามแล้ว กีนูนผักสาบ สวยงามแล้วนะครับ นี่ก็ข้าวเหนียว นี่มันพวงเพชร ถัดไปอีเหลียงน้อย แฉกดำ เกษตรสีทอง หลายพันธุ์หลายอย่างครับ ในแปลงเดียวกัน ผักกล้วยนะครับ ไร่นาสวนผสมนะครับผม แห้ง ลมแรงมาก แล้งครับ ตอนนี้แล้ง อยู่ เขาบ่มีน้ำจักหน่อย <laughs> แล้งคัก ครับผม พริกก็งามครับผม พริกก็สวยงามมาก เสียดายมันแล้งเนาะ บ่ทันมีฝนมาเลยครับ พริกก็อยากงามงาม กำลังเป็นหน่วยน้อยครับผม ดอกเต็ม หน่วยน้อยกำลังออกครับผม อย่างสวยงามครับ หน่วยพริกกำลังอ่อน กำลังกินกับปลาจ่อมดีครับผม เออ ตาแซ่บ <laughs> กินกับปลาแดกจ่อม สีกปลาแดกโตจิ้ม บักพริกสดๆ เออ แซ่บคักครับผม นี่ก็ต้นสาคูนะครับ สาคูแดงใหญ่นะครับผม ไร่มันสวนผสมนะครับ มีพวงเพชรครับผม มันพวงเพชรนะครับ ยอแหลดกาตาด ยอดแหลดกาตาดครับผม หยองหลายคือกันครับ เอ้ย มันเป็นหยังเนี่ย ยอดหยองๆ ใบกูดๆ นี่ เป็นอิหยังเนี่ย หมู่เขาอย่างงาม อันนี้ยอดหยอง <laughs> ครับผม